เราจะไปปลุกไอ้ตัวเล็กไปโรงเรียนกัน แต่เช้าดูดูบ้านเขา ดูบ้านเขาแม่เขาซื้อให้ มี พี่ๆน้องๆ เวกเตอร์ เช้าแล้วลูก ไปโรงเรียนกัน ดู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  ไม่ไปอ่ะพ่อขี้เกียจจังเพิ่งตื่นเอง เพิ่งตื่นเองพ่อ เฮ้ย ง่วงจัง ไป ไปโรงเรียน เดี๋ยวสาย ไม่มีเพื่อนนะอยู่บ้านอ่ะ เกียจแล้ว เอ้า ไปแล้วไปโรงเรียนกัน นอนต่อได้ไหมดูดู นอนต่อได้ไหมพ่อ ดู ดูหน้าตา ไม่ ไปโรงเรียนกันเถอะปะ ไปโรงเรียนกันไปว่าปลุกแล้ว ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปได้ไหม ดูดิ ดูดูดูแลบลิ้น ตายแล้ว ตายดีกว่า จะไปโรงเรียน ตายดีกว่าเอ อะ ตายดีกว่าอืมขี้เกียจ ว่า ไปโรงเรียนกันเถอะไปดูดูไปโรงเรียนกันเถอะไป ขี้เกียจเพราะอย่ากวนหนู หนูยังไม่ตื่นเลย โอ้ย ปวดหัวจัง หนูปวดหัว หนูไม่สบาย อืมโอ้ยรู้สึกปวดหัวจังพ่อ ไม่สบาย อืมอืมอืมมีไข้ไหมเนี่ย ลุกก็ได้ลุกก็ได้ ลุกก็ได้ ไปไหม ไป นั่นน่ะอย่ามากวนหนูอย่ามากวนอย่ามากวนพ่ออย่ามากวน อย่ามากวนหนูไม่เอา อืมหนูจะนอนเอออย่ามากวนกันนะกันนะ กันนะเออไม่กวนไม่กวนนอนซะนอนซะ นอนซะไม่สบายก็นอนซะ อืมนอนซะ ลาโรงเรียนเอานะ